กูก็เงินอยู่ดอกกะเจเขาใส่ อยู่เบิดปีเบิดศาสตร์อะติคือจังได
เออเบ้าไปในตุ้ง
เออ
ใส่ใส่แหวนจะงานอยู่ใส่
มันมันบ่แมนน้ำน้ำหนักลงมันผอมลงบัดที่นี่ใส่แหวนแล้วที่นี่จับมือพี่น้องหน้าเวทีบางมือพี่น้องเพิ่นเมาเพิ่นมวนแม่นบ่
มันมันมีเหตุผลอยู่เล่าจอย เออ
เออ
มันอาจสิหลุดได้เพราะว่าน้ำหนักลงสิบกิโลเลย
นี่
ภายในสิบมือเดี๋ยวนี้
ไปกับไปอ่านในคอมเมนต์อยู่บางคนก็ว่าโอ๊ยไม่ใช่แกไปจำทำหอประชุมโรงแรมเหรอ
หวีจะไปเว้าบาปแล้วเนาะ
เอาไปจำเฮ็ดหอประชุมแล้ว
นี่
เอาเมนบอไซขึ้นมาเนี่ยครับหอยข้ออยู่ตลอดเด้
จักแล้วเขาว่าไม่เห็นไม่เห็นโพสหวานเหมือนแต่ก่อนเลยว่าเนาะ
เจ้านี่เพิ่นโพสจังไหน
อัน มึงคือบอกไปถามเขาแน่
ถามว่าอย่าง
แต่ถามเขาควบนี่ล่ะ
ถามเมียเจ้าหมด
เออถามเด้อบดอกมานี่
เอาคุณผู้ชมมาถามกันเอากัน
บทท่านได้เว้ากันอยู่
เฮ้ย นานเห็นว่ามันต้องเล่ากันอยู่จะมาผิดกันนี่หนีเด้อ
เพิ่นก็อยู่ข้างรถน้ำกันเพิ่นบ่ถามกันบ่
เหตุการณ์นี้ลีนี่เราบ่เว้ากัน
คันผิดกัน
บ่เว้ากันสิบสิบสองมือแล้วนับมือพร้อม
คันผิดกันนี่หลีมู่ข่อยกับว่าปานใดเราแต่ซุ้มทางบ้านเนี่ยสิตายแล้ว
บ่ว่าจะซุ่มทางบ้านแล้ว
ไม่อย่างไร
เป็นหยัง
ซุ่มนั่งรถไปน้ำกันกันสิตายได้อยู่ดิ
เอาคือว่าจังสัน
กดดันเนาะ
นั่นโอ้ยกูสิแม่นอีหลีเด้กูได้ยินข่าวอยู่ เมียนว่านั่นเฮ้ย
เอาหยอกสิดอก
ที่เขายังกับป้าว่า
ขยี้แล้วมันเริ่มขยี้แล้ว
มันมีมันมีอันมันมีอันอันเพจหนึ่งโพสต์มา
อ่า
ทะเลาะกันจริงๆเนี่ยได้ยินว่าจะปันลูกคนละคนเพื่อล่ะ
ปั่นได้ไหนลูก
เอาก็ได้ก็ได้ยินข่าวว่าเนาะ
ที่ปั่นได้
ปันลูกจังไหนลูกคนที่มันเป็นลูกหมาน้อย
เอาจากแล้วเขาว่าสิปันกัน
โอ้
โมเมนหมาน้อยเพราะสิมันไม่ปันง่ายปานนั้นหาบ่ไปทั่วทีตัวแดน
จะป้าสู้กันจะป้าสู้กันประกาศก้อนไรสาระ
นี่ยังอ่ะ
ไม่อย่างอีก
รถทะเบียน
ที่ไม่สาลาอย่างเยอะ
รถทะเบียนกอไก่ทอทหารสองสี่หนึ่งแปดสุรินทร์ยาริสสีขาวไปเคลื่อนรถด่วนนะคะ
เศร้า
ตอน
แล้ว
ตอนนี้รถเจ้ายางหัว
จะประกาศแล้วแต่แม่จะเป็นที่ตายเป็นอย่างมาโชว์เลี้ยงอีกสักวันนี่แหม่
สอนเรื่องไหนอีก
เลี้ยงเขาที่ปากันนี่กูมาแล้วอยู่
เอามาทันแล้วไงจี
เรื่องเข้าบ้านเจ้าจะเป็นมักคักหน่อยแท้
โอ้
โอ้ยจักแล้วกูมานอนจักเทียแล้ว
ย จะเป็นเปิดประเด็นนอดมือนี่ทั้งมีไล่สดเดี๋ยวเขาเจ้ากระตัดเอาไปลงติ๊กตอกก็สิเป็นข่าวอีก
ตัดจะตัดแล้วเต้นเรา
สิปากันจะไหนซัวกูสิได้อ่ะ
เออคนนี้ยินข่าวอยู่ข่อยกับว่า
กูพ่อปาง่ายๆนะกูจะบอกใคร
ซุ้มหนึ่งกับแชทมาถามเขาเนาะ
เออ
จะเลิกจริงๆเหรอแจ็คกี้เออสงสารซอเนาะถ้าจะเลิกนะโอ้ยสงสารซอกลัวซอเสียใจเขาว่าสิเนาะ
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอก
บ่แม่นจังไหน
คอยแล้วว่า
เมื่อนี้นอนอยู่รีสอร์ทได้ยินเสียงแล้วบ่น่าสิปากัน
คอยแล้วว่า
ที่เสียงหยัง
พอมันบ่แม่นเสียงเสียงกันนะ
เสียงแบบไหน
ฮะ
เสียงแบบไหน
โอ้ยบ่แม่นเสียง
คอยว่าแล้วคอยว่าแล้ว
บ่แม่นเสียงหมูกินห้ำ
เอามาแม่ขันเจ้าส่วนกับเป็นมุซี่หลีสิตี
เออ เสียงหยัง
เสียงก็แหบเนี่ยเอาเป็นอย่างเสียงก็แหบถามก่อน
มันมาแมนมันมาแมนเสียงนั่นดอก
เสียง
ใช่หยังใช่หยัง
เสียงสิริชัยเปิดหนังปู
เอาเขาก็ว่ามีเมียแล้วทำไมถึงดูแต่หนังโป๊วะสัน
เอามันบ่มีเวลาเนาะก็เบิ่งต้องเบิ่งไปก่อนตัว
เห็นเล่าโพส
แต่ว่ากูว่าสิบ่ป๋าอีดีดอกตรง
เนี่ย
บอยซิลิเซ่เสียดายเงินสี่ล้านแกงแหลกอะไร อีหลี
ตามในยินเสียงวางไหนเสียง
มึงได้ยินเสียงอย่างละอาด
ได้ยิน
วางไหน
ได้ยินคือยังเสียงหมูไหม
หมูไหน
โอ้
บ่
แม่นละนอนโกรธตี
กูว่ากูถามเนี่ยจังไหนจังวัน เอางี้เอางี้ยังเสียงหมูมั้งสิแม่
น่ะน่ะอ่านมาว่าดีเถอะ
ยังไม่ไปสอบฟังเขาค่ะ
เสียงหมู เสียงหมูบ้านไหนเอาอีกเอาอีก
บ่แม่นเสียงแล้วนอนโกนติเนาะมึงก็ทางว่าเนาะแต่ว่านอนน้ำกันอยู่มันบ่
หมูมัน
นอนนำกัน
เออ
อ๋อ
สมควรล่ะกัน
ก็คือบ่สุกปีนลงหันสันนะ
เพิ่นบ่ปากันดอกฝากบอกซุ่มด่ามาอยู่ทางบ้านแกมัชอยากสอดรู้สอดเห็นเลี้ยงครอบครัวเขาหลายเอาครอบครัวเจ้าของมันหลอดซะก่อนน่ะ
เออ
บอกไปบอกไปแจ็คก่อนไปเอาเงินก่อน
โอ้ถือใจที่แม่ใครหลาย
เออ เฮ้ยก็ แม่ทำใจไม่ได้เอาอย่างนี้ไม่หายแล้วกันนะ
อืม อืม
มันก็สิคือเจ้านั่นล่ะอ้ายก็ได้ก็สิคือเจ้าแหละยายแจก
แม่นึงไปฟื้นโรคบานผลความดันขึ้นว่าเขาจะปากัน
โซกันอยู่หันละกวงเงิน
บอกกันโหลด
ป้
ขอบคุณนะ
สอง
าขอบพระคุณนะครับ
คะ ขอบคุณนะคะ
ตรงโอ้อันแจ็คกี้
จ๋า
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาถามในยายตรงผู้เรามีผัวเราเคยผิดกันกับผัวเราบอ
พิษกันเขาไม่ได้กันด้วยซุ่มเขาเตะการข้อกันเลยอีโต้ง
เอาเราผิดกับผู้หนึ่งแล้วไปหาอีกผู้หนึ่งเนาะ
ว่าวาสนาถ้าเขาสิยามกูใช้รถสิบล้อ
มึงมึงสิว่าหยังแต่หัวหน้าผิดกัน
ไอ้หยัง
แต่บักลั่นกับเมียมันยังผิดกันมือละลายเที่ย
อีหลี แต่เหิงอีก
เมียคนใดอีก
เอา
จังแล้วมันหลายคนเด้
มันระบุบ่ได้ดอก
ธรรมดาละชีวิตครอบครัวพี่น้องเอ้ยลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันลิ้นอยู่ในปากเจ้าของอยู่ที่ไหนกัน อยู่เนาะ
มันเป็นธรรมดา
เออ
นมนิรันดร์แล้วมีเมียหลายคนมันก็จัดการยาก
แมน
ตั้งแต่ข่อยมีผู้เดียวก็ยังสามมือดีสี่มือไข่อยู่
สละดูเอา แย่ผู้ยิ่งเป็น
เสียประวัติเบิด
แย่ผู้ยิ่งเป็นเม่นเขาว่าอย่างกับเสียความเขาแน่
โอ้ฟังความเขาโลดติ
ฟังความเขาให้เขาถือบ้างแน่ว่ามันถือแต่เจ้าของหลาย
เอากวางเชี่ยหนาเวทีมาหลายแท้
ป้านันตีไอ้แก๊ก
ว่าถ้าพี่น้องแย่อะไรดีกินนะ
เขาพ่ได้บอกให้มาเฝ้าพื้น
ว่าอย่างกัน
ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดโต
โอ้
ให้พี่น้องพบกับวงดนตรีอรดีแบนด์มือนี้เพิ่นยกวงมา
เออ
ค่ะแดนเซอร์ชายเปิดค่ะ
แมนช่วงนี้แดนเซอร์
บ่รับบ่รับขนาดข่อยรับไม่ยิ่งมากกันยังยากกันอยู่กันยังผิดกันอยู่
ช่วงช่วงนี้แดนเซอร์ใช่กำลังมาแรงเนี่ย
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าเจ้าเกินขนาดกับอะไร
แม่พี่บอยอยากสมัครแดนเซอร์แดนแดนแดนเซอร์ชายเพราะว่าเขาเป็นแดนเซอร์หญิงล้วน
อะไรคะ มัน มันรับ อ๋อมันรับมันรับไม่ได้
แม่
พี่แอนอรดีครับเอ่อผมมาสมัครแดนเซอร์ผมเด้าเป็นนะครับ
หูอยู่
รับรองว่าผมไม่เด้ายิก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 แน่นอนครับผม
มันต้อง
แม่
มันต้องควบคุมอัตราการเด้า
แม่เราต้องออดิชั่นก่อน
ออดิชั่นเหรอ อ๋อ
ผมมีจังหวะ เด้าเป็นจังหวะแล้วก็เด้าแบบควบคุมอัตราการเด้าเป็นอย่างดีครับผม
เออ โอเค อยากดูไหมคะ หัวหน้า ได้กำไรครับ
แต่ว่าเด้าเด้าของผมรับรองว่าไม่มีปัญหากับหัวหน้าวงอย่างแน่นอนครับ
ทำไมนะพี่
เพราะว่าผมไม่ได้เด้ายิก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 
มัน อ๋อโอเคโอเค ตกใจบทเรื่องว่าอะไร อ่าเดี๋ยวขออนุญาตทดสอบนิดนึงนะคะพี่ๆนักดนตรีนะคะเอ่อเอาเพลงหยังฮะ เพลงหยัง
แม่ห้างแม่
ฮะ
แม่ห้าง
เอาไม่ห่างเลยบอก
แม่จ้า
ว่าเก็บเอาไว้ติ
เอ้ยเจ๊ไว้กับได้จ้าแล้วแต่แม่จ้า หมอลำซิ่งก็ได้แม่หมอลำซิ่ง เพลงอย่างเหรอ
ได้ได้ใครร้องหมอลำซิ่งได้เวฟ
เป็นสิ่งแนวไหนล่ะครับผมก็ได้
ฮะ เพลงเพลงหยังกึก
พ่อเพลงอย่างไรจ้า
ขาขาวสาวลำซิ่ง
อาจารย์นักดนตรีได้ป่ะจ้า
โอ๊ย ลืมไปหมดแล้ว
ว่า ผมเกิดไปนี่
เอาสิไม่ต้องร้องขอดนตรีขอดนตรี
ไปไปไปออดิชั่นมันต้อง แอล ดี เนี่ยออลดีแบนศิลป์คน แอล ดี ดีเท่านั้น
อาดีดี มาคือว่าป่วยอยู่ มาคือว่าเสียงบ่มีอยู่แม่ ขนาดเสียงบ่มีได้ดิแม่จ๋า
หัวหน้าครับ ให้แดนเซอร์ผู้หญิงมาเด้า ร่วมกันกับผมหน่อย ปกติคือผมเด้าคนเดียวไม่เป็นอย่างน้อยจะต้องเด้าร่วมกันสองคนขึ้นไปครับ
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
มันเป็นกฎ
เดี๋ยวหัวหน้า
พี่โอม ขอแคนหน่อย เอามา ขอแคนเต่าเนื้อง บ่ได้เอามา
ตั้งตัวจะหึง
พ่อหัวหน้าก็ต้องประชันกับหัวหน้า
ว่าสิเล่นมุกสดๆจังไรจังบ่ได้บัด
เอาเอาจังสิครับหัวหน้า
จ้า
ขันวงนี่บ่ให้แดนเซอร์มาเล่าใส่กันนี่ให้ผมเดากับหัวหน้าได้บ่ครับ
เดาได้อยู่แต่ว่าห้ามคิดอีหยังจริงจังเด้
ป้าดคือเอวน้อยแท้
ห้ามคิดอีหยังจริงจังเด้
เข็มขัดตีนี่เข็มขัดตีนี่เข็มขัดตีนี่
เข็มขัดแล้วมันสิคืออีหยังแต่นะครับว่าเป็นเข็มขัด
ป้าดเข็มขัดจะไหนมาใหญ่แท้ใหญ่แท้ใหญ่แท้
อย่าไปหยอกมันซุ่มซีซุ่มหาเลยมันยิ้มใส่เฮ็ดจังไดล่ะมันยากเด้มันยิงแขวใส่เจ้าเฮ็ดจังได
เข็มขัดเอ้ยมึงอย่าแลบลิ้นปีนตาใส่กูเด้อ
โอ้ ย ฮะ
อันอันอัน
มันผู้ใดเปิดให้รับสมัครเดี๋ยวนี้
ไม่
อยากเบิ่งมาจ้า บอพะนะผู้ใดล่ะ บอ อาจารย์
ใหม่คอนเนตโตแอปเปิลครัมเบิลเสิร์ฟในโคน อร่อยครบในคำเดียว ลองเลย
คุณขอมาเราจัดให้ ขอดนตรี
วันนี้แอนอรดีจะเด้าครับ ปกติไม่เคยเห็นเธอเด้าเลย
ดนตรี
เอาบ้างเอา หมอลำฝ่ายซ้ายจากเมืองสารคามครับพี่น้อง หมอลำฝ่ายยิ่งมาจากเมืองหมอแคน จากเมืองขอนแก่น วันนี้จะมาสู่พี่น้องให้เบิ่งครับ นี่คือการออดิชั่น อ้าว โอ้ โอ้ลีลาบ่ธรรมดาตัวเนาะ โอ้มีเป่าพร้อม โอ้ย นี่นี่ว่าเด้อ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย
มาสมัครอย่ามาหาอ่านกินหัวหน้าเด้
บอแมน ผมสงสัยนะ
ยัง
เฮ้
สรุปสรุปเป็นคนสวยหรือว่าเป็นคนตลกเนี่ย
ปาด
บอก
อันสินหัวหน้าคือแตกดูก
ฮะ
เมื่อเนี่ย ข้างหลังหัวหน้ามันเรียบลิ้น
บ่มี
กระดูกกากซากอยู่
ไม่มี
เป็นแฟชั่นบอก
จ้า เอาสิเฮ็ดหยังก็คือบ่เฮ็ดสนะเมื่อกี้นี่เอาอีกอยู่บ่
เอากระเด้าเลยเนี่ย
อ๋อ
เด้าหันหน้าเนี่ยจะพูดเด้าหันหลังไหลบ่มัก
เอา ที่วางสติจ้า
ข้างหน้าใส่กัน
แป๊บหนึ่งแล้วจ้าแม่ป้าดละเบิ่งดูว่ามีคนลุกออกไปใส่เลยเหรอเบิ่งแน่ มาอ่อนซ้อนคักแท้
เอากระทะเบิ้งเนาะ
เอาเบิ่งอีดีแล้วนี่
ก็แค่ข่าวลือก็แค่ข่าวลือ ไปฟังในเด้อมืออื่นของผลงานใหม่ของแนนมัญญพรจ้าพี่น้อง
เออ
เอียงเอียงก่อนจ้า
เอาคือว่าสิเดาอี
เอา
เอาไปบางหันมันบ่ชัด
เอาทำไมมันมาแล้วได้นี่
เออ เฮ็ดชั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 ด เป็นจังไหนพี่น้อง เนี่ย ฮัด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  สู้เขาสู้เขาแอนอรดี เฮ้ย โอ้ นั่น ว่าละตัว
อย่าเก่งตัว ไม่ว่าเหรอตัว
ไม่
อย่าดมว่ะ
อย่า โอ้ย กินมาดามหอมชื่นใจ กินมาดามหอมชื่นใจ สดชื่นเนาะ
โอ้ยลุกเกินสวดสวดให้แดนเซอร์ไม่ได้จ้าพี่น้อง โอ้ย
มันเจ้าหลายว่าได้หรอก
ฮะ
มือเว้นข่อยเด้าตั้งแต่เที่ยงจนหอดสี่โมงแล้ว